าว
จะไปนั่งใครมา
ออมเล็ตซื้อยาสีฟันมาเหรอ
ใช่
เฮ้ยยาสีฟันมันกินได้เหรอเนี่ยมันเป็นอมยิ้มลูกตาใช่ไหมไม่ใช่เยลลี่ใช่ไหม
กินได้ ใช่
โอ้ยไหนดูสิ
โอ้
โอ้ย
ย Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
วันนี้นะครับน้องเฌอเบ็ทเขาก็มารับออมเล็ตนะครับวันนี้เราจะพาออมเล็ตไปกินไอติมกับน้องเฌอเบ็ทนะครับพ่อเอ็มก็ มีงบมาให้นะครับเพราะวันนี้ลืมเอาตังค์ให้ออมเล็ตไปโรงเรียนนะก็เลยจะให้เขาไป กินไอติมกับพี่เขานะครับมารอก่อนรอก่อนรอก่อน มาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีคนสวัสดี teacher ด้วยลูกสวัสดีค่ะตอนนี้เราก็มารับออมเล็ตเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินไอติมกันนะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านไอติมเลยครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับผมเป้าหมายของเรานะครับคือร้านไอติมนั่นเองไอติมตู้นะราคาไม่แพงนะครับเพราะเป็นร้านระหว่างทางกลับบ้านนะมีของขายมากมายเลยนะ โอ้ ไหนเยลลี่ไข่อะไรอ๋อมีเยลลี่ไข่ดาวด้วยไป โอ้ขนมเพียบเลย มีเป่าลูกโป่งเป็ดด้วย โอ้ยลูกอมเพียบเลยอ่ะจะเอาไอติมหรือจะเอาขนม ฮะเอาอะไรคะ โอ้ยลูกอมด้วยไปดูไอติมก่อนดีกว่าไปดูไอติมก่อนคนละอันแล้วไป เล็งเล็งเลยเล็งเลยเอาไหนเลือกเลยเลือกเลย มีเพียบเลยนี่ออมเล็ตดูตรงนี้ก็ได้ออมเล็ตดูข้างหน้าเนี่ยเนี่ยดูข้างหน้าเนี่ยลูกเนี่ยข้างหน้านี่ก็โอเคได้ไอติมอะไรครับผม ผีเสื้อกับแตงโมมีอะไรอีกไหมดูดิมีเยอะมากเลยพ่อเอ็มก็อยากกินนะ
ก็อย่าเอาอะไรคะ เอานี่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันไปดูขนมให้ออมเล็ตดีกว่ามีขนมอะไรบ้างไปออมเล็ตไปดูแล้วมีขนมอะไรอีก
เอาไหนจะเรียกขนม
นี่มีขนมขายเพียบเลย อุ้ยมีดินสอขายด้วย ดินสอแล้วไหนเอามาดูฝั่งนี้นะครับมีอะไรบ้างนะออมเล็ตดูเยลลี่ไหม ถ้าหยิบเยอะตังค์ไม่พอนะพ่อเอ็มตังค์มาไม่พอนะ
เอามันเดียวนะคะ
เดี๋ยวพ่อเอ็มดูตังค์ก่อนตังค์พ่อเอ็มพอหรือเปล่านี่มีแค่นี้เอง ไอติมเท่าไหร่ถามก่อนที่ถามก่อนเท่าไหร่เท่าไหร่
ไอติม 10 บาท
ไปเช็คราคาก่อนเลยเท่าไหร่ให้ขนมมาเรียบร้อยนะครับเราต้องกินไอติมก่อนเราต้องกินไอติมก่อน
เดี๋ยวมันละลาย
นี่กินข้างถนนเลยนะครับเราต้องกินไอติมก่อน
มันละลาย
โอ้ย
นี่ของป๊าป๊า
จะแบ่งป๊าป๊าด้วยเหรอโอ้ไอติมผีเสื้อไอติมผีเสื้อกินได้สองคนไอติมแตงโมกินได้คนเดียวค่อยๆแกะค่อยๆแกะอ่ะพี่ออมเล็ตแกะให้น้องหน่อย พี่ออมเล็ตแกะเอ้ยอย่าวางนะอย่าวางนะลูกอย่าวางโดนพื้นนะโอเควางอย่างนั้นได้
ให้ป๊าป๊าก่อน
โอ้ยโหแบ่งพ่อเอ็มด้วย ว้าว
จะไปนั่งใครมา
<laughs> น้องหันไอติมด้วยนะครับออมเล็ตก็เลยอดกินนี่ดูดิเฌอเบ็ทเป็นคนมีน้ำใจมากเลยดูดิ แบ่งให้พ่อเอ็มต้องครึ่งนึงอ่ะ
น้องกินติดไหม
โอ้ยกินเลยลูกให้ลูกกินเลย วันนี้พ่อเอ็มลืมเอาตังค์ให้ออมเล็ตไปโรงเรียนนะครับก็เลยต้องมาซ่อมด้วยกันซื้อไอติมแจกเด็กๆแล้วก็ขนมมากมายเลยนะเดี๋ยวเรากินไอติมกันให้เสร็จก่อนนะ ทำไมออมเล็ตชอบกินไอติมแตงโมคะ
เพราะว่ามันอร่อยค่ะรสแดงกับรสเขียวโอ้ยเจ็บฟัน
โอ้โหเสียวฟันเสียวฟัน
หลุดแล้วค่ะ
โอ้ฟันหักอีกแล้ว
หลุดแล้วค่ะ
อร่อยไหมครับเฌอเบ็ทให้เฌอเบ็ทสองอันเลยอะ ไม่เอาด้วยใจดีจังเลยอะ ให้พ่อเอ็มเหรอ ให้พ่อเอ็มเหรอคะ น่ารักจังเลย นี่ก็คือเด็กๆกำลังกินไอติมหลังเลิกเรียนนะครับอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยอ่ะรีบกินให้หมดนะจะได้กินขนมต่อนะ ขนมเราจะกินตรงนี้ไหมหรือจะไปกินที่สวนคะ
จะกินที่สวน
เดี๋ยวเราขับรถกลับบ้านไปกินที่สวนกันนะ ตอนนี้ก็กินให้อร่อยนะครับ
แต่กินที่เนี่ย
อร่อยอร่อย
ใกล้หมดแล้วเนี่ย
ใกล้หมดแล้วโอ้โหเก่งมาก เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว <laughs> โอ้พี่ให้น้องชิมด้วย น้องจะชิมของพี่ครับ โอ้โหแบ่งกันชิมด้วยอ่ะน่ารักจริงๆเลย เฌอเบ็ทใครมาน่ะ อ้าวอดอีกแล้ว <laughs> น้องหันไอติมไปด้วย
ให้เจมู
<laughs> แตงโม เด็กๆเขากินเสร็จกันแล้วนะครับก็เก็บขยะกันด้วยนะอุ้ยหมาหอน หมาหอนออมเล็ต หมาหอนสงสัยจะมีผีเราไปกันดีกว่าไปกินที่บ้านเราดีกว่าดูดิ อุ้ยหมาหอนเนี่ยเลย
ไปเลยดีกว่ากลัว
แล้วเราก็กลับมาถึงสวนแล้วครับเรามาดูว่าเหลือขนมอะไรกินบ้างนะ เอ้ยออมเล็ตออมเล็ตซื้อยาสีฟันมาเหรอ
ใช่
เฮ้ยยาสีฟันมันกินได้เหรอเนี่ย
ได้
โอ้ยยาสีฟันจริงๆหรือเปล่า อุ้ย แปรงฟันเหรอเนี่ยอร่อยไหมคะรสอะไรเอ่ย
รสส้มค่ะ
รสส้มนะโอ้ อร่อยไหม
อันนี้ใช่
แบ่งให้น้องชิมหน่อย
รสส้ม
แบ่งให้น้องชิมหน่อยสิ
อันนี้เยลลี่ไหม
เอาชิมไหมยาสีฟันเอาไหม แกะเลให้น้องหน่อยแกะเลให้น้องหน่อย
ที่ไปเอาจีเอแม่หม
เรากินเลยนี่พี่แกะให้โอ้โหเดี๋ยวน้องกินให้ป๊าป๊าดูหน่อยสิ โอ้ยยังไงบ้าง อร่อยมีขนมอะไรอีกมีขนมอะไรอีกเอามาดูสิ อ้าวน้องป้อนพี่อ่ะน้องป้อนพี่อ่ะพี่กินหน่อยสิฮะ พี่บอกว่าพี่แปรงฟันอยู่นะ นี่เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย นี่มันลูกตานี่นะ
เอาไหมเลย
เฮ้ยเฌอเบ็ทกลัวเยลลี่ลูกตา
มันไม่ชอบเลยดูอม
อ่ะลองแกะให้ดูหน่อยสิแกะให้ดูหน่อยสิ อันนี้มันเป็นอมยิ้มลูกตาใช่ไหมไม่ใช่เยลลี่ใช่ไหม โอ้ยไหนดูสิ
โอ้
โอ้ย
ย
น่ากลัวจังเลยอ่ะ ไหนลองกินดูสิ รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ตรงเนี้ยมันเป็นตรงนี้มันเป็นบลูเบอร์รี่ค่ะตรงเนี้ยมันจะเป็นสตรอเบอรี่
อ๋อ
แล้วข้างหลังมันจะเป็น
เป็นนมเปรี้ยวหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยดูขนมลูกตาย <laughs> ว้าย <laughs> แกล้งน้องเฉยเลยนะเดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็อย่าลืมเก็บขยะให้หมดนะคะนี่เมื่อกี้พวกไม้ไอติมพวกอะไรตรงนู้นพ่อเอ็มก็เก็บกลับมานะครับจะได้ไม่ไปเป็นภาระของคนอื่นนะเด็กๆก็เลิกเรียนก็ได้กินขนมกันทุกวันเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มและเด็กๆขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบายออมเล็ต
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>